วันนี้คอสเพลย์เป็นนักเดินทางหญิงลูมีจาก Genshin Impact ค่ะ
เป็นไรเดนโชกุนจากเกม Genshin ค่ะ
แล้วก็เป็นวันเดอร์จาก Genshin Impact ค่ะ
เป็น Wonder of You จากโจโจเลียนครับผม
Optimus Prime ครับ จากภาค 5 Transformer 5
คอสเป็นไรเดนจาก Metal Gear Rising Revengeance ครับ
คอสเป็นเนเน่จากเรื่องฮานาโกะคุน
เป็นมุนคาตะโซตะจากซูซูเมะโนะโทจิมาริค่ะ
การคอสเพลย์ก็เหมือนกับเป็นสำหรับผมมันเหมือนเป็นการปลดปล่อยตัวตนระบายความเครียดในชีวิตประจำวันด้วยครับผม
มันทำให้เรามีความสุขที่เรามีเพื่อนเจอคนเยอะๆรอบข้างรอบตัวเข้าหาเพิ่มขึ้น
พอมันได้มาคอสเพลย์แล้วเรารู้สึกว่าเรามีความกล้าที่จะทำในสิ่งที่เราชอบมากขึ้น
พอได้มารู้จักบาเบลแล้วก็แบบว่าเหมือนเป็นพลังแสงสว่างในชีวิตเลยค่ะ
คาดหวังพวกบูธของคอสเพลเยอร์ARP Project แล้วก็แขกรับเชิญจากต่างประเทศอย่างคุณแฮกเกนเสี่ยวยูแล้วก็เอลี่ค่ะ
คาดหวังจะเจอคุณฮักเคนค่ะ
ค่ะก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นงานแรกงานใหม่งานใหญ่งานแบบยังไม่เคยเจองานแบบนี้มาก่อน
มาเหมือนเป็นปาร์ตี้กับเพื่อนประมาณนั้นครับผม
ตั้งใจมาหาคอสเพลเยอร์คนโปรดค่ะแล้วก็มาเติมแรงบันดาลใจในการคอสให้ตัวเองด้วยค่ะ
คาดหวังแบบว่าจะได้เจอพวก VTuber แล้วก็คอสเพลเยอร์ที่คอสเพลย์เป็น VTuber ที่เราชื่นชอบค่ะ
มาของ ARP อะค่ะที่แบบว่ามีกิจกรรมแจกการ์ดค่ะ
มาดูฮักเคนแล้วก็ติดตามพี่เทมอยู่ก็เลยอยากมาค่ะ
อยากให้ปีหน้าๆแล้วก็ปีต่อๆไปจัดมากขึ้นกว่านี้ค่ะ นานๆทีเหล่าคอสเพลเยอร์ทั้งหลายเนี่ยจะได้เข้ามาร่วมกิจกรรมได้เข้ามาแสดงผลงานของตัวเอง
อาจจะเป็น guest ใหม่ๆ ที่แบบว่าเป็น guest ระดับประเทศคนใหม่ระดับโลกคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
VTuber จากต่างประเทศอย่างนี้เนี่ยอย่างเช่นนิจิซันจิอย่างนี้นะครับ
กราบขอบพระคุณผู้จัดงานนะคะที่พาคุณฮักเคนมางาน คือชอบคุณฮักเคนมานานมากหลายปีเลย แล้วก็รอบนี้ได้เจอคุณฮักเคนแล้วดีใจมากเลยค่ะ
หนูมาจากต่างจังหวัดค่ะที่ต่างจังหวัดไม่ค่อยมีงานคอสอะไรแบบนี้เลย ก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆที่กรุงเทพเขาเปิดเวทีให้พวกหนูได้แสดงออกในสิ่งนี้ค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงผู้จัดงานว่าให้จัดงานแบบนี้บ่อยๆนะครับ เพราะว่าวงการคอสเพลย์เนี่ยมันเหมือนเป็นการแสดงความกล้ารูปแบบหนึ่ง
ก็อยากจะขอบคุณที่จัดงานที่มีแบบว่างานคอสเพลย์เพิ่มขึ้นนะครับทำให้เราแบบว่ามีกิจกรรมที่มาให้คนที่คอสเพลย์เนี่ยได้มาพบปะพูดคุยกัน แล้วก็มาแบบว่าเหมือนกับเป็น community เพิ่มขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณทางผู้จัดมากครับที่จัดงานครั้งนี้ครับผม
ขอบคุณผู้จัดมากค่ะที่ดึงฮักเคนมาได้ค่ะเพราะว่าแบบรู้สึกว่านี่เป็นงานแรกที่เขามาที่ไทยเลย
ก็ขอบคุณผู้จัดที่ช่วยจัดกิจกรรมสนุกๆแล้วก็มีพื้นที่ดีๆให้คอสเพลเยอร์ได้ออกมาค่ะ ก็อยากขอบคุณมากค่ะ ไม่คิดไม่ฝันเลยค่ะ ว่าจะได้เจอคุณแฮกเกนจริงๆ เพราะว่าเขาแบบเป็นต่างประเทศเนาะเราก็ได้แต่ติดตามเขาจากใน IG Facebook ค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะได้มาเจอตัวจริงค่ะ ก็อยากขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณ